ข้าแก้ว ใจผ่องแผ้วบริสุทธิ์ อุตตมโชค อุตตมโยค อุตตมอิทธิ อุตตมนิธิ อุตตมเสธิราช อินทปา พร้อมเตยยานทั้งนาวานขบูร พร้อมกันอยู่สนร้อน อาทิตย์จรจันทฤกษ์ อังคารถืกมหาเสน พุธพฤหัสไปเป็นโศก ศุกร์เสาร์โยกเตดมงคลอันเป็นผล หลายประโยชน์ อุตตมะโชค แด่เดลีมาลีสักขี ลิงลำลูกหายทุกข์โศกนานา อาภัยราชาขึ้นสมแทนหายโพยแมนวันนี้ วันนี้เป็นวันดิถี ทั้งห้าเจ้าฟ้าเหล่าแถม พรหมมาบุญของราช พรแก้วอาจสิบประการ วรสารตัวองอาจขึ้นสู่อาจโพธิญาณ นอผาเทศกาเสวยเมือง พาบุญเฮืองคุ้มของไพ กัตลาดไตถามธรรม จำสัตว์ใจคน มื้อนี้ดีล้นเหลือประมาณ หัวละไม้ใจผ่องแผ้ว เนรมิตผาสาทแก้วก็เป็นเมือง นาคลองเฮืองทัศราช เชียงเครืออาจ ยืนยาลงเสนี
แซ่บบ่นะ
จะบังคอมผู้เสนาเทวดา
อยู่แห้งแล้วลงยูทูบเลย
บริวารแวดล้อม มาอยู่อ้อม อยู่ท่าทั้งนาคีนาคา ทุกภาคพร้อมพระธรณี เมฆาสีสาวเบาเสื้อทอนขาวบ่ละเมฆหัวแข่งคุณผู้ทรงธรรมา ข้าน้อยหากขอวราม คุณอนุสรณ์สามสิ่ง คือพระรัตนตรัยแก้วจริงดวงดี กับทั้งคุณประเสริฐศรีทุกแห่ง ทุกแห่งลาสู่สวรรค์มาเสกสรรเป็นพระพร คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกเรื่อง ขออานุภาพต่อเรื่องพระธรณี ดังแสงสุรีส่องสว่างโลก ให้หายทุกข์โศกนานา ก็ถ้าเดิมบัดนี้ข้า ຈາກເຊີນຜູ້ເທບທັງແປດທິດ ຈົ່ງນິມິດເອົາຂວັນຂອງທະຫານ ໃຫ້ເຂົ້າມາສູ່ກາຍສະບາຍໃຈທຸກປະການ ຄັນໄດ້ຍິນສຽງຂ້າ ເຊີນເດີເຈົ້າດ່ວນໃຫ້ມາເຂົ້າສູ່ຮ່າງ ແມ່ນເຊີນກ່ອນ ໃຫ້ດ່ວນມາວ່າມາເດີຂວັນເອີຍ. ຂວັນເຈົ້າໄປສອດແຊວຢູ່ຕາມເມືອງ ເຄື່ອງກັບຫົວ ຄັນໄດ້ຍິນສຽງຂ້າ ເຊີນເດີເຈົ້າດ່ວນ ຂວັນເຈົ້າໄປສອດແຊວຢູ່ຕາມທົ່ງນາຫຼວງ ຄັນໄດ້ຍິນສຽງຂ້າ ເຊີນເດີເຂົ້າມາ ໃຫ້ມາເຂົ້າສູ່ຮ່າງ ເຊີນເຈົ້າ ໃຫ້ດ່ວນມາວ່າມາເດີຂວັນເດີ. ເຂົ້າສູ່ທີ່ເຈົ້າໄດ້ມີສາບເດີຂວັນເດີ ເຂົ້າສູ່ຂ້າ ເຈົ້າຈະໄດ້ມີ ໃຫ້ມານັ່ງໃນເນື້ອເພື່ອໃນໃຈ ແຂງແຮງ ເຊີນເຈົ້າ. ເຈົ້າໄປສອດແຊວ ໄດ້ຍິນສຽງຂ້າ
ໄປຖ່າຍກໍຖ່າຍນີ້ຢູ່ ຖ່າຍລົງຢູທູບຢູ່.
สาธุ
ลาวกำลังมาเด้อ แล้วหว่านใส่ปากลาว หว่านข้าวสารใส่ปากลาวเนาะ ใส่ปากหมอพราหมณ์ เออ เออ นั่นนี่นะหั่นนี่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คลิปนี้สิเอาเรียวๆ เลย บ่ต้อง บ่ตัดเลยเด้นี่
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ พุทธัง และธัมมังสอน สังฆังสอน นะโมตัสสะ ยะถา นะ ทันเต เต ปริสาสุ วิสาระทา ตุติยัมปิ สีนะทะ สีนะทัง นะ ทันเต เต ปริสาสุ วิสาระทา ตติยัมปิ สีนะทะ สีนะทัง นะ ทันเต เต ปริสาสุ วิสาระทา ข้าพเจ้า ปัดเสียซึ่งเคราะห์ยาม ปัดเสียซึ่งเคราะห์วัน ปัดเสียซึ่งเคราะห์เดือน ปัดเสียซึ่งเคราะห์ปี สิ่งเหล่านี้เป็นอัปมงคล ข้าพเจ้าปัดแล้ว ให้ทหารจงมีโชคมีชัย อายุมั่นขวัญยืน มีความสุขกายสบายจิต คิดสิ่งหนึ่งประการใดให้สมหวังทุกประการ อุอะ ไสยะ อุอะ มิมะ อุอะ ธัมมกิตติ กิตตัง นะโมพุทธายะ
ของกูก็สิบ่ได้ดอกเอง กูเบ็ดผิด
เป็นหยัง เจ้าก็ลบออกเลยดิ ได้ ออกจากระบบได้อยู่ เออ อ้าว ผูกแขนก็เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ล่ะ ถ่ายสู่ขวัญ อส. ใหม่